ถ้าพรุ่งนี้โลกจะแตก ใครจะรอด ห้าสัตว์พันธุ์อึดที่แม้วันสิ้นโลกก็ไม่อาจฆ่ามันได้ จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ ห้า ทาร์ดิเกรด สิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ มันสามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนจัด ความเย็นจัด ความแห้งแล้ง หรือแม้แต่รังสี พวกมันคือสุดยอดนักเอาชีวิตรอดแห่งธรรมชาติเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ แมลงสาบ นัก survivor ตัวจริง แม้หัวมันจะขาด แต่ก็ยังดำรงชีวิตต่อไปได้อีกหลายวัน แถมยังทนทานต่อรังสีนิวเคลียร์ได้อย่างน่าทึ่ง นี่คืออีกหนึ่งสุดยอดสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเก่งแห่งโลกของเรา อันดับที่ สาม เต่ายักษ์ เต่ายักษ์แสดงถึงความทนทานอย่างน่าทึ่ง ด้วยอายุขัยที่ยืนยาวเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ระบบร่างกายที่ทำงานอย่างเชื่องช้า แต่แข็งแกร่ง ทำให้พวกมันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แก่แต่เก๋า และเป็นสัญลักษณ์ของอายุยืนยาวอย่างแท้จริง อันดับที่ สอง ปูเกราะเหล็ก พบได้ใกล้ภูเขาไฟใต้ทะเล มันมีเปลือกที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ เกราะธรรมชาติของมันแข็งแกร่งกว่าโล่ของซูเปอร์ฮีโร่หลายตัวเสียอีก ทำให้มันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ทนทานที่สุดในโลกใต้ทะเลลึก และอันดับที่หนึ่ง นั่นก็คือปลา anglerfish หรือที่เรารู้จักกันในนามปลาตกเบ็ดนั่นเองค่ะ มันคือสุดยอดนักเอาชีวิตรอดจากก้นบึ้งของมหาสมุทร พวกมันอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มืดมิด และมีแรงดันมหาศาล ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มนุษย์ยังเข้าไม่ถึง แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งเลยทีเดียว ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน สัตว์เหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่าการเอาตัวรอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดหรือพละกำลัง แต่คือความอึดและการปรับตัวที่แท้จริงนั่นเอง